สวัสดีค่ะ คุณเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าธุรกิจออนไลน์ไม่จำเป็นในยุคนี้ และช่วงนี้เป็นวิกฤตโรคโควิด-19 ระบาด เกมถามเล่นๆนะคะ แต่อาจเป็นจริง เพราะวิกฤตครั้งนี้อาจลากยาวถึง 1 ปี ถ้าเราจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านหลายเดือนถึง 1 ปี คำถามคือ ทุกคนจะมีเงินเก็บถึง 1 ปีไหมคะ รายได้ไม่มี หุ้นก็ดิ่งลงดิ่งลง กองทุนก็พัง ทองก็ไม่มีขาย จะดีกว่าไหมคะ ถ้าวันนี้เรามีธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจคือธุรกิจออนไลน์ที่ทำอยู่ที่บ้านนะคะ เกมเป็นแอดมินของคุณพลอยน้ำฟ้านะคะ เพจ SOD Bizzler พลอยน้ำฟ้านะคะ คุณพลอยจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าใครสั่งซื้อ Bizzler กับเรา 2 กล่องนะคะ เพียงราคา 2,600 บาทเท่านั้น คุณพลอยจัดให้เรียนคอร์สออนไลน์ฟรีค่ะ ฟังดีๆนะคะ เกมขอย้ำนะคะ สอนฟรีค่ะ เรียนออนไลน์ฟรีกับคุณพลอยนะคะ เรียนออนไลน์ฟรีกับบริษัทเดอะเจมของเรานะคะ ซึ่งเราจะมีห้องลับนะคะ เชิญเข้าไปเรียน แต่หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยนะคะว่าสินค้านวัตกรรม Bizzler ของเราคืออะไรช่วยอะไรได้บ้าง วันนี้นะคะ เกมอยากจะบอกว่า Bizzler ของเราเป็นสินค้านวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลกนะคะ ซึ่งมีสารสกัดจาก SOD แล้วก็สเต็มเซลล์จากพืชผักผลไม้มารวมไว้ด้วยกันนะคะ มากกว่า 20 ชนิด แต่วันนี้นะคะ เกมจะยกตัวอย่างให้ฟังเช่น SOD จากเมลอนสายพันธุ์ฝรั่งเศสนะคะ ตอนนี้ถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากที่สุดในโลกนะคะ ของเราจะมี SOD จากเมลอนสายพันธุ์ฝรั่งเศส แอสตาแซนทีน สารสกัดจากสาหร่ายแดง และแอนโทไซยานินนะคะ ทั้ง 3 ตัวนี้เมื่อได้มาอยู่รวมกันนะคะ เมื่อเราได้ทานนะคะ มันจะเสริมฤทธิ์กันเกื้อกูลกันนะคะ ทรงพลังมากๆนะคะ ทรงประสิทธิภาพที่สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ สารสกัดทั้ง 3 ชนิดนี้ แอสตาแซนทีน SOD แอนโทไซยานิน สารสกัดทั้ง 3 ชนิดนี้ วงการแพทย์ถึงกับว้าวมากเลยนะคะ การทานในกลุ่ม mix 3 อย่างนี้ คือการใช้แอสตาแซนทีนบวก SOD บวกแอนโทไซยานิน มันจะช่วยกันเสริมฤทธิ์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นใครที่กลัวแสงแดด ใครที่อยากขาว ใครที่กลัวความเสื่อม ใครที่ไม่อยากเกิดฝ้าเนี่ยค่ะ แอสตาแซนทีน สารสกัดจากสาหร่ายแดง แอนโทไซยานิน และ SOD ถือว่าเป็นกันแดดในรูปแบบกินที่ทรงประสิทธิภาพมากที่สุดตัวหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งในวงการแพทย์ว้าวมากและนำมาใช้กันเยอะมากนะคะ ได้ทั้งความงามแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีนะคะ และเป็นสมาชิกฟรีกับเราโดยไม่ต้องเสียค่าสมัครใดๆนะคะ และเราก็แถมคอร์สออนไลน์ฟรีๆนะคะ เราสอนฟรีนะคะ ย้ำนะคะ แถมเรียนคอร์สออนไลน์ฟรีนะคะ inbox มาเลยนะคะ เรามีแอดมินในการให้ข้อมูลและรายละเอียดตรงนี้อยู่นะคะ รีบด่วนเลยนะคะ